สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Live กับหมอศรีนครินทร์ตอบคำถามตรงใจไขทุกปัญหาสุขภาพ รายการที่จะมอบสาระความรู้ที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะดิฉันสิริชลานแก้วสมจะมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักได้จริงหรอ ซึ่งวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักรพันธ์วิทยาไพโรจน์อาจารย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่จะมามอบสาระความรู้ให้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะการผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักนะคะ ถือว่าเป็นกระแสลดน้ำหนักที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากเลยค่ะในช่วงนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคำถามยอดฮิตค่ะอาจารย์ที่มีคนสอบถามเข้ามาทางเพจโรงพยาบาลศรีนครินทร์ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆ คนก็มีความสนใจแล้วก็มีปัญหาในเรื่องสุขภาพในเรื่องของโรคอ้วนด้วยนะคะ แต่ว่าก็ใช่ว่าทุกคนจะผ่าตัดได้ค่ะอาจารย์ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาพูดถึงในเรื่องของการลดขนาดกระเพาะว่าคืออะไรทำแล้วผอมจริงไหมมีความเสี่ยงหรือเปล่า เพื่อเป็นข้อมูลให้หลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วการผ่าตัดกระเพาะคืออะไรคะอาจารย์
ก็ การผ่าตัดกระเพาะเนี่ยมันเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับแล้วก็เราใช้อุปกรณ์เข้าไปตัดกระเพาะที่มีขนาด
ค่ะ
ใหญ่ๆเนี่ยให้เหลือขนาดเล็กๆเป็นรูป
ค่ะ
เรียวๆนะครับ กระเพาะมี 100% เราตัดออกสัก 80% นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะตามมาด้วยอาการ
อืม
ทานอาหารได้น้อยลงนะครับแล้วก็ความอยากอาหารน้อยลงนะครับแล้วก็ฮอร์โมนในร่างกายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ค่ะ
นะครับเป็นที่มาว่า
อืม
เป็นการผ่าตัดแล้วได้ผลในการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับ
อ๋อเพราะว่าตัดออกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ แล้วทำไมถึงต้องผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อลดน้ำหนักล่ะคะอาจารย์เราสามารถทำวิธีอื่นได้อะค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับคือการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเป็นปลายทางของการรักษาโรคอ้วนนะครับคนไข้ทุกคนต้องผ่านการ
ค่ะ
ควบคุมอาหารออกกำลังกายนะครับ แล้วก็ ใช้ยานะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการที่ผ่านการรักษาโดย การแพทย์ ในปัจจุบันละเรียบร้อยแล้วคือ ไม่มีทางไปละสุดท้ายเลยคือการผ่าตัดนะครับไม่ใช่เดินเข้ามาถึงแล้วเราจะ
ค่ะ อืม
ผ่าตัดเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเกินไปหน่อยนะครับ
ให้ผ่าตัดเลยค่ะ ค่ะอืมแล้วจะมีเกณฑ์อะไรบ้างคะในการวัดว่าผู้ป่วยคนนี้สามารถที่จะผ่าตัดกระเพาะได้ค่ะ
ก็เกณฑ์ในทั่วไป โดยทั่วไปเนี่ยเราใช้ดัชนีมวลกายเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ถ้าดัชนีมวลกายเกิน 32.5 ร่วมกับมีโรคร่วมอย่างเช่นเบาหวานความดัน ปวดเข่า PCOS ในผู้หญิงนะครับหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติมีไขมันเกาะตับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับหรือ BMI เกิน 32.5 หรือ
ค่ะ
37.5 โทษทีถ้า 37.5 โดยที่ไม่มีโรคร่วมใดๆก็เข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเช่นกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ แต่ก็ต้องย้ำไว้ว่าเป็น ทางสุดท้าย
ค่ะ
ต้องผ่านกระบวนการการรักษามาก่อนหน้านี้ทั้งหมดก่อนนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าต้องผ่านกระบวนการการรักษาอื่นๆมาแล้วทั้งออกกำลังกายก็แล้วหรือว่าทานยามาแล้วอย่างนี้นะคะถึงจะมาถึงขั้นตอนการผ่าตัดกระเพาะได้นะคะแล้วอย่างการผ่าตัดกระเพาะอย่างที่อาจารย์บอกว่ามีเป็นการส่องกล้องใช่ไหมคะมีวิธีอื่นด้วยไหมคะหรือว่ามีแค่ส่องกล้องอย่างเดียว
ใช่ครับ วิธีอื่นในปัจจุบันมีการใช้บอลลูนเคยได้ยินบอลลูนคือการกลืนบอลลูนเข้าไป ทำให้กระเพาะอาหารรู้สึกว่ามันอิ่มมันจุกตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็เป็นกระบวนการการรักษาแบบหนึ่งซึ่งอันนั้นเราใช้ในกรณีที่คนไข้
ค่ะ
อ้วนมากๆที่ไม่สามารถผ่าตัดได้
ค่ะ
หรือคนไข้ที่อ้วนน้อยๆยังไม่ถึงเกณฑ์ในการผ่าตัด ลองไปกลืนบอลลูนดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนั้นก็เป็นวิธีอื่นๆที่ไม่ใช่การผ่าตัดแบบสองกล้องครับ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วอย่างการปฏิบัติตัวล่ะคะอาจารย์ก่อนผ่าตัดหลังผ่าตัดเนี่ยเพื่อให้มีวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยค่ะเราต้องทำอย่างไรบ้างคะ
คือขั้นตอนก่อนผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการการรักษาของเรานะครับอย่างเช่นการแนะนำคนไข้ให้ทานอาหารที่มีคุณภาพสูงโปรตีนเป็นหลักนะครับไม่ลดคาร์โบไฮเดรตลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
จำกัดแคลอรี่นะครับอันนี้ซึ่งเป็นกระบวนการทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
คือ
อืม
เราจะมาผ่าตัดอย่างเดียวโดยที่ไม่เปลี่ยนชีวิตไม่เปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้นะครับ
ไม่เปลี่ยนพฤติกรรม อืม
ก็ต้องเน้นย้ำเสมอว่าการผ่าตัดไม่ใช่ผ่าแล้วอยู่เฉยๆแล้วผ่าเสร็จต้องเสร็จแล้วต้องมีการควบคุมอาหาร
ทำ ค่ะ
ต้องมีการออกกำลังกายเข้าไปในตารางชีวิตของตัวเองด้วย
ค่ะ
ครับ
อืมก็คือไม่ใช่ว่าผ่าตัดกระเพาะแล้วเราจะแบบว่าเออพร้อมเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้เราสามารถมีสุขภาพที่ดีไปได้ในระยะยาวค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างไอการผ่าตัดกระเพาะเนี่ย เพื่อลดน้ำหนักอันตรายไหมคะ
ก็ความอันตรายของการผ่าตัดเนี่ยมันก็เหมือนกับการผ่าตัดทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
แต่ในคนไข้ที่มีโรคอ้วนเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวเยอะกว่าคนทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า ร่างกายของคนอ้วนเนี่ยมีลักษณะเปราะบางนะครับ
ค่ะ
เราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่การตรวจเลือดนะครับ หาโรคร่วมต่างๆ การทำอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ การส่องกล้องเพื่อดูว่ากระเพาะอาหารคนไข้เป็นยังไงมีอะไรที่ต้องจัดการไหมนะครับ แล้วก็การตรวจการนอนเพื่อดูว่าคนไข้มีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ค่ะ
คือทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเตรียมตัวคนไข้ให้พร้อม เพื่อจะนำคนไข้ไปผ่าตัดนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่าปลอดภัยไหมผมคิดว่าปลอดภัยมากเมื่อเทียบกับการผ่าตัดทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ แสดงว่ามาปรึกษาอาจารย์แล้วเนี่ยก็คือจะต้องมีการทำสิ่งนี้ก่อนถึงจะถึงขั้นตอนการผ่าตัดถูกต้องไหมคะอาจารย์อืมแล้วหลังจากผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อลดน้ำหนักนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาอ้วนอีกไหมคะ
ถูกต้องครับ ในเทคนิคในการผ่าตัดในปัจจุบันเนี่ยเราตัด เยอะพอสมควรนะครับแปลว่าโอกาสที่จะกลับมาอ้วนซ้ำเนี่ยน้อยสักประมาณ 20-30% เพียงแต่ว่า กระบวนการการดูแลรักษาหลังผ่าตัดเนี่ยเราก็ต้องมาติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผ่าเสร็จปุ๊บหายไปเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมี
อืม
การมานั่งคุยกันว่าเหตุผลที่น้ำหนักมันลงไม่ดี หรือว่าน้ำหนักมันค้าง หรือว่าน้ำหนักมันเด้งขึ้นมาใหม่เนี่ยมันเป็นจากอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราแก้ไขได้ตรงสาเหตุก็โอกาสที่จะกลับมาอ้วนซ้ำก็น้อยมากนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็หลังจากผ่าตัดแล้วนะคะก็มันมาพบแพทย์นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อ ลดโอกาสการเกิดโรคอ้วนซ้ำอีกนะคะแล้วข้อต่อไปค่ะอาจารย์ภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักมีไหมคะอาจารย์
ก็มีครับ ไม่ใช่ว่า 100 คนผ่าตัดแล้ว เรียบร้อยดีทุกคน เพราะว่าการผ่าตัดทุกชนิดมีความเสี่ยงอยู่แล้ว
อื ม ค่ะ
เพียงแต่ว่าความเสี่ยงนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลของศัลยแพทย์เป็นอย่างดีนะครับ การตัดกระเพาะเนี่ยมัน มีอุปกรณ์เข้าไปในช่วยในการตัดเย็บกระเพาะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวตัดเย็บกระเพาะนี่แหละมันสามารถทำให้มีเลือดออกได้
ค่ะ
รั่วได้นะครับ ซึ่งก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเรามีเรื่องแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปแก้ไขได้ทัน คนไข้ก็ปลอดภัยครับ
ค่ะ อืมแต่รับรองว่ามาผ่าตัดกับอาจารย์ปลอดภัยแน่นอนค่ะแล้วอาจารย์คะอย่างเมื่อกี้เราพูดถึง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการผ่าตัดกระเพาะค่ะข้อดีของการผ่าตัดกระเพาะนอกจากจะลดน้ำหนักได้แล้วมีข้อดีในด้านอื่นๆอีกไหมคะอาจารย์
เนื่องจากน้ำหนักที่มันลดลงเนี่ยมันทำให้ฮอร์โมน การผ่าตัดทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
ค่ะ
ในผู้หญิงเนี่ยประจำเดือนก็จะมาสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับแล้วก็โรคต่างๆที่เกิดจากภาวะหรือโรคอ้วนเนี่ยมันจะทำให้มีภาวะเบาหวาน
ค่ะ
ไขมันสูงความดันโลหิตสูงพวกนี้ก็จะหายได้จากการผ่าตัดกระเพาะ ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะคะทุกคนที่จะช่วยในการลดน้ำหนักสำหรับผู้ที่ไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้หรือว่ามี BMI แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่สูงจนเกินไปค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาชมฟังคำถามจากคุณผู้ชมกันนะคะ ค่ะคำถามแรกนะคะอาจารย์ ถ้าเคยผ่าตัดกระเพาะมาแล้วหากน้ำหนักยังไม่ลดสามารถตัดรอบที่สองได้อีกไหมคะอาจารย์
ก็อยู่ที่ว่าเราตัดโดยเทคนิคอะไรนะครับแล้วเราก็ต้องมาดูกันว่า สิ่งที่เราผ่าตัดไปคราวที่แล้วแล้วเนี่ย สาเหตุของมันที่น้ำหนักมันลงได้ไม่ดีหรือมันกลับขึ้นมาใหม่เป็นจากอะไรมันมีตั้งแต่เทคนิคการผ่าตัดกระเพาะเหลือเยอะเหลือน้อยนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันว่าถ้าเหลือเยอะเราจะทำยังไงซึ่งตรงนี้มันเป็นรายละเอียดที่เราต้องคุยกันเยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดมีปัญหานะคะสามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ที่คลินิกนะคะเพื่อที่เราจะได้ รับฟังปัญหาแล้วก็หาทางแก้ไขร่วมกันนะคะ ข้อต่อไปค่ะอาจารย์ช่วงอายุใดที่สามารถเข้ารับการผ่าตัดกระเพาะได้คะ
ก็ตั้งแต่อายุ ช่วง 20 ปีจนถึง 60 ปีนะครับที่อยู่ในไกด์ไลน์แต่ว่า
ค่ะ
ก็อยู่เราก็ดูคนไข้เป็นรายๆไป
ค่ะ
ในเด็กที่ โตเต็มที่แล้วก็ไม่ได้ต้องการสูงไปกว่านี้แล้วหรือว่าภาวะโภชนาการดีแล้วเนี่ยก็มาดูกันว่าเข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดไหมแล้วก็มีผ่าตัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในผู้ป่วยอายุเยอะก็มาต้องมาคุยกันเยอะแล้วคราวนี้ว่า หลังผ่าตัดแล้วเนี่ย จะปัญหาเยอะไหมเงี้ยก็ดูเป็นรายๆไปเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าเข้ามาปรึกษาก่อนได้ค่ะเพราะว่าแต่ละเคสนะคะก็ต้องมีการปรึกษาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรในการผ่าตัดกระเพาะนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายล่ะคะอาจารย์ค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดกระเพาะจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
คือในปัจจุบันเนี่ย ทุกสิทธิการรักษาสามารถเบิกจ่ายได้หมดแล้วนะครับ
อืม
แต่ที่โรงพยาบาลเรายังมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองประมาณ 10,000 ถึง 15,000 บาท
ค่ะ
ต่อรายนะครับถ้าเรามีสิทธิข้าราชการ10 30 บาทสิทธิประกันสังคม เราสามารถใช้สิทธิ์ได้เต็มที่เลยนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกค่ะเข้ามาโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษาแก่ทุกท่านนะคะอาจารย์คะข้อต่อไปค่ะคำถามค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยค่ะในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะนะคะแล้วถ้าสมมติว่า BMI ไม่ถึงล่ะคะอย่างคนนี้เขาบอกว่า BMI แค่25สามารถผ่าตัดกระเพาะได้ไหมคะอาจารย์
BMI 25 ยังไม่ถือว่าอ้วนนะครับ มันยังแค่ท้วมๆเฉยๆนะครับ
ชุมชนใช่ไหมคะ
ก็มีวิธีอื่นเยอะแยะที่จะทำให้น้ำหนักมันลดลงนะครับ ควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างถูกวิธี อันนี้ก็เป็นคำแนะนำผม ยังไม่ถึงต้องผ่าตัด ได้ไม่คุ้มเสียนะฮะ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำว่าให้ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพก่อนนะคะ
ได้ไม่คุ้มเสีย
ก่อนที่จะมาผ่าตัดกระเพาะค่ะลองแบบว่า เรียกว่าอะไรนะแบบว่าช่วยด้วยตัวเองก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ร่างกายของเราจะได้แบบว่าไม่ถึงขั้นต้องมาผ่าตัดนะคะ ข้อต่อไปค่ะอาจารย์แผลผ่าตัดจะใหญ่ไหมคะและใช้เวลาพักฟื้นนานหรือเปล่า
เนื่องจากเป็นการผ่าตัดแบบ2กล้องนะครับ แผลผ่าตัดจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 เซน 1 แผลนะครับ
ค่ะ
ที่เหลือแผลเล็กๆประมาณครึ่งเซนสัก 3-4 แผล
อืม
นะครับ ก็ถามว่าพักฟื้นนานไหม สมมติคนไข้ผ่าวันนี้ วันรุ่งขึ้นสามารถลุกเดินได้ปกติแล้ว ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลสัก 2-3 วัน เพื่อดูว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ เราก็จะให้กลับบ้านนะครับ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราก็จะดูแลตั้งแต่การแนะนำการกินอาหาร การ
ค่ะ
ภาวะโภชนาการต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องมาติดตามการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะก็แผลผ่าตัดก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าวันรุ่งขึ้นก็สามารถที่จะกลับบ้านได้แล้วนอกจากนั้นนะคะที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งนักโภชนาการคอยให้คำแนะนำกับท่านหลังจากการผ่าตัดด้วยค่ะ ข้อต่อไปค่ะอาจารย์ท่านนี้อาจจะเพิ่งเข้ามาดูไลฟ์ค่ะการผ่าตัดกระเพาะเนี่ยสามารถทำได้ทุกรายที่อ้วนเลยไหมคะอาจารย์
ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือเราต้องมีเกณฑ์นะครับ เกณฑ์คือ BMI เกิน 32.5 บวกกับโรคร่วมนะครับหรือ
ค่ะ
37.5 ขึ้นไป
ค่ะ
ก็เข้ามาคุยกันได้ว่าเอ้ยเราทำแล้วคุ้มไหม หรือว่ามีความเสี่ยงเยอะไหมอะไรเงี้ยครับ ก็ดูที่เกณฑ์ BMI เป็นหลัก ดัชนีมวลกายนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็อย่างที่อาจารย์ตอบไปเลยนะคะดูที่ BMI เป็นหลักค่ะถ้า BMI ของคุณเกิน 37 ขึ้นไปเนี่ยก็เข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะหรือว่ามีโรคร่วมอื่นๆนะคะที่ BMI อยู่ที่ 32 ขึ้นไปก็มาปรึกษาก่อนได้ค่ะข้อตัดไปค่ะอาจารย์ข้อคำถามนี้มีคนถามมาว่ากินน้อยออกกำลังกายแต่น้ำหนักไม่ลงเป็นเพราะสาเหตุอะไรคะอาจารย์
ก็ต้องดูที่ว่าที่กินนี่คืออะไรบ้างนะครับจริงๆต้อง
ค่ะ
track แคลอรี่เยอะพอสมควร
อืม
ดูว่า กินน้อยนี่คือบางคนไปกินน้ำหวานน้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแคลอรี่เยอะมาก นี่ก็ต้องมานั่งดูไปหลายๆไป
อ๋อ
มันก็เรามี นอกจากการผ่าตัดแล้วเนี่ยเรามีอาจารย์ที่ดูแลด้านโภชนาการให้ความรู้เรื่องนี้อยู่นะครับคือถ้ามีปัญหาแบบนี้แล้ว
ค่ะ
BMI เกินปิ่มๆอย่างเช่นสัก30อย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้มาที่คลินิกเราได้นะครับแล้วก็จะมีนักโภชนาการคอยดูแลให้
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แต่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะตัวดิฉันก็เหมือนกันค่ะกินน้อยแต่น้ำหนักเพิ่มเนี่ยค่ะเป็นเหมือนกันเลยค่ะข้อต่อไปค่ะอาจารย์ผ่าตัดแล้วทำให้คนผอมลงได้จริงไหมคะ
จริงครับเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
โอเคจริงอยู่นะคะ ข้อตัดไปค่ะอาจารย์หลังผ่าตัดสามารถทานได้ปกติไหมคะเช่นชาบูหมูกระทะอย่างเงี้ยค่ะทานได้ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามสำคัญคือเราต้องรู้ว่าหลังจากเราตัดกระเพาะไปแล้วเนี่ยกระเพาะมันเล็กลงความจุอาหารมันได้น้อยลงคนไข้หลังผ่าตัดจะกินได้ประมาณสัก
ค่ะ
3-5 คำต่อมื้อนะครับ
อืม
ต่อมื้อกินได้ 3-5 คำ
ถือว่าได้น้อยพอสมควร
เพราะฉะนั้นกินได้น้อยครับเวลาเราไปกินชาบูหมูกระทะแล้วก็ไปนั่งดูเพื่อนกิน
ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะยิ่งถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อืม ค่อนข้างเยอะเลยค่ะคำถามข้อต่อไปนะคะอาจารย์หากผ่าตัดกระเพาะแล้วในอนาคตตั้งครรภ์จะส่งผลอะไรไหมคะอาจารย์
อันนี้เป็นคำแนะนำหลักของคลินิกเราเลยคือหลังผ่าตัดกระเพาะเราจะแนะนำให้คุมกำเนิดสักประมาณปีครึ่งถึง2ปีนะครับ
ค่ะ
เพื่อ จะได้ดูแลได้ง่ายง่ายของผมหมายความว่าเวลาคนไข้ผ่าตัดกระเพาะเนี่ยน้ำหนักมันจะลงใช่ไหมครับแต่คนเป็นแม่เราจะต้องดูน้ำหนักให้มันขึ้นถูกไหม
ใช่ค่ะ คือน้ำหนักจะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะดูแลยากถ้าเกิดเราตั้งครรภ์หลังผ่าตัดนะครับเป็นคำแนะนำของคลินิกเราอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึง2ปีให้คุมกำเนิด นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากใครนะคะเข้ามาผ่าตัดกระเพาะก่อนเนี่ยก็ หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้วควรที่จะคุมกำเนิดสัก1ปีก่อนนะคะเพื่อที่จะให้อาจารย์ดูแล ควบคุมน้ำหนักของเราให้คงที่มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยว หลังจากอยากจะตั้งครรภ์เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ข้อต่อไปค่ะอาจารย์ก่อนผ่าตัดเนี่ยมีการส่งปรึกษาจิตแพทย์ด้วยไหมคะ
นี่เราดูเป็นรายๆไปนะครับดูว่าคนไข้มีปัญหาด้านจิตเวชมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
การที่คนไข้มีปัญหาด้านจิตเวชต้องกินยาอยู่เนี่ยมีส่วนสำคัญที่ทำให้น้ำหนักไม่ลงนะครับ
ค่ะ
คือยาจิตเวชบางตัวเนี่ยทำให้น้ำหนักมันเพิ่มขึ้นนะครับ
ถูกต้อง
อันนี้เราก็ดูเป็นรายๆไปว่าเราจะส่งไปปรึกษา คุณหมอทางจิตเวช หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ส่งไปทุกรายครับ
เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะที่จะส่งไปพบกับคุณหมอที่จิตเวชนะคะ มีสอบถามเข้ามาอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดกระเพาะเท่ามีราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่า ทุกสิทธิ์การรักษาสามารถเบิกจ่ายได้นะคะแต่ก็จะมีค่าส่วนเกินนิดๆหน่อยๆประมาณ10,000ถึง20,000 บาทค่ะข้อต่อไปค่ะอาจารย์ ผ่าตัดกระเพาะนอกจากรักษาโรคอ้วนแล้วสามารถรักษาโรคอื่นๆได้ไหมคะ
โรคที่เราให้ความสำคัญคือโรคเบาหวานนะครับ
ค่ะ
คนไข้ที่มีภาวะเบาหวานแล้วใช้ยาขนาดสูงร่วมกับมีน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสองโรคนี้มาคู่กันเบาหวานหายขาดได้จากการผ่าตัด
อืม
กระเพาะนะครับ
ก็อย่างที่ก็จะเป็นลายๆไปถูกต้องไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ก็ต้องอยู่ในการดูแลของคุณหมออีกทีหนึ่งนะคะ ข้อถัดไปค่ะอาจารย์มีท่านสอบถามเข้ามาว่ารู้จักน้องคนนึงไปผ่าตัดกระเพาะมาแล้วมีอาการน้ำตาลต่ำอาการนี้เป็นทุกคนไหมคะแล้วจะอยู่นานแค่ไหนคะ
ก็ต้องดูว่าผ่าตัดกระเพาะเราผ่าชนิดไหนนะครับโดยทั่วไปการตัดแบบ ตัดกระเพาะอย่างเดียวเนี่ยน้ำตาลต่ำเป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะครับแต่ในบางรายที่เราทำบายพาสไป
ค่ะ
ภาวะน้ำตาลต่ำอาจจะเป็น นานมากขึ้นนะครับมันก็ต้องมาดูเป็นรายๆไปว่า1ทานได้น้อยหรือไม่ 2มียาเบาหวานที่กินอยู่หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ก็แนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับ
ค่ะ มีสอบถามเข้ามาว่าหลังผ่าตัดสามารถรับประทานอาหารได้ปกติไหมคะอาจารย์
ไม่ปกติครับกินได้ 3-5 คำ ปกติเรากิน1จาน2 จานหรือว่าบุฟเฟ่นะครับแต่หลังผ่าตัดกระเพาะแล้วกินได้
ค่ะ
3-5 คำเท่านั้นเอง
อันนี้คำถามส่วนตัวค่ะเราจะกินได้3-5คำนี้ไปจนกระทั่งเมื่อไหร่คะอาจารย์
ครับ ในช่วง6เดือนแรกมันจะกินได้เท่านี้หลังจากนั้นมันจะขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆของผมก็อย่างมากก็
อืม
8-10 คำ นะครับ
ก็ยังถือว่าน้อยอยู่สำหรับ คนทั่วไปค่ะอาจารย์
ใช่ครับ
ข้อถัดไปค่ะอาจารย์เด็กต่ำกว่า17ปีอยากผ่าตัดกระเพาะแต่ผู้ปกครองไม่อนุญาตทำอย่างไรได้บ้างคะ
เข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนครับดูซิว่าความจำเป็นมีหรือไม่
ค่ะ
คือถ้าดูแล้ว ไม่เข้าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดเราก็จะไม่แนะนำให้ผ่าตัดนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราต้องคุยกับหมอเด็กด้วยนะครับ
ค่ะ
กุมารแพทย์ทางภาวะโภชนาการ ก็ต้องมานั่งคุยกันว่า คนไข้ในรายที่ปรึกษามาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องผ่าหรือไม่มีวิธีอื่นหรือไม่โอเคไหมครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกคือการผ่าตัดเอาไว้เป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะทำนะครับ
อืม ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าก็ยังต้องมาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะ คำถามเยอะมากจริงๆค่ะอาจารย์ มีอาหารที่ต้องหลีกเลี่ยงไหมคะเช่น พวกลดไขมันของทอดของมันนะคะในเรื่องของการก่อนผ่าตัดกระเพาะอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เราจะต้องแนะนำให้คนไข้ลดอาหารแคลอรี่สูงทุกชนิด อย่างเช่นของผัดของทอด
ก่อนที่จะผ่า ค่ะ
นะครับอาหารแป้งเยอะๆคาร์โบไฮเดรตเยอะๆแล้วก็แนะนำให้ลดลงนะครับให้เปลี่ยน ไปกินอาหารประเภทโปรตีนแทนนะครับ
อืม
ก็เลือกที่จะกินไม่ได้ให้งดกินให้เลือกกินนะครับ
ค่ะก็เลือกกินมากยิ่งขึ้นก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานั่นเองนะคะข้อถัดไปค่ะอาจารย์ อยากทราบข้อเสียของการผ่าตัดกระเพาะค่ะอาจารย์
ข้อเสียก็คือความเสี่ยงที่เราจะเอาชีวิตเรามาเสี่ยงในการผ่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นืถ้าไม่จำเป็นหรือไม่เข้าเกณฑ์ในการผ่าตัดเราก็ยังจะไม่แนะนำให้ผ่าตัดนะครับการผ่าตัดในเข้าเกณฑ์มีความหมาย2อย่างหนึ่งก็คือ
อ ม
มีสิทธิ์เบิกจ่ายได้มีคนจ่ายตังค์ให้ครับอย่างที่2คือ
ค่ะ
ผลที่ได้จากการผ่าตัดคุ้มที่จะเสี่ยงในการผ่าตัด โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ อันนี้มีถามในเรื่องของ น้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะเข้าข่ายนะคะก็คือเราจะดูที่ดัชนีมวลกายนะคะถ้ามีโรคร่วมอย่างเบาหวานความดันก็จะอยู่ที่ประมาณ32ขึ้นไปนะคะของดัชนีมวลกายแล้วก็หากเราไม่มีโรคประจำตัวก็จะอยู่ที่37ขึ้นไปนะคะ ข้อถัดไปค่ะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าหลังผ่าตัดกินข้าวได้ 3-5 คำช่วง6เดือนหลังผ่าตัดแล้วพลังงานสารอาหารที่เราได้รับจะเพียงพอไหมคะอาจารย์
ก็ เป็นเป้าหมายเราคือเราจะกินแคลอรี่ได้น้อยลงนะครับ 3-5 คำที่กินเข้าไปก็ต้องเป็นอาหารประเภทโปรตีนคุณภาพสูง
ค่ะ
ไข่ไก่ปลาเนื้อไม่ติดมันนะครับก็แล้วถ้าไม่พอเราก็เสริมด้วยอาหารโปรตีนที่ กินได้ง่ายขึ้นจากการที่ไม่ได้ต้องใช้กระเพาะมากนะอย่างเช่นอาหารเวย์โปรตีนอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเราดูเป็นรายๆไปนะครับไม่ได้แนะนำให้ทานทุกคน
ไม่ต้อง ยัง อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
ครับ
รสชาติหรือประเภทอาหารที่ต้องหลีกเลี่ยงหลังผ่าตัดมีอะไรบ้างคะ
น้ำหวานทุกชนิดไม่แนะนำให้กินเลยนะครับ
อืม
น้ำอัดลม
ค่ะ
อาหารรสจัดแล้วก็อาหารรสจัดนี่อาจจะเป็นเรื่องแค่ชั่วคราวในช่วง 2-4 อาทิตย์แรกนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็ทานได้ปกติครับแต่น้ำหวานเราก็เน้นย้ำว่าไม่ควรทานนะครับ
อืม ไม่ให้ทานเลยใช่ไหมคะ อืม ก็ น่าจะมีเท่านี้ค่ะอาจารย์ถือว่าเป็นคำถามที่เยอะพอสมควรแล้วก็มีผู้ที่ให้ความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะเลยค่ะสำหรับคำถามจากทางบ้านก็หมดแล้วนะคะ ทีนี้อยากจะให้อาจารย์ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมหรือผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกินแล้วก็สนใจที่จะผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์หน่อยค่ะ
ก็ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เราให้บริการคลินิกโรคอ้วนนะครับเราจะมีคลินิกศัลยกรรมโรคอ้วนคือคนไข้ที่สนใจที่จะผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักนะครับสามารถ เดินเข้ามาที่คลินิกเราได้เลยนะครับ วันพฤหัสตอนเช้าที่ตึกกวนะครับคลินิกศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมโรคอ้วนเป็นหลักนะครับ พฤหัสตอนเช้านะครับหรือไม่ก็ลอง add เข้ามาใน LINE Official Line นี้ก็ได้นะครับเราก็จะมี คุณหมอคอยตอบคำถาม
ค่ะ
นะครับว่าการให้บริการเรามีแบบไหนบ้างคลินิกวันไหนบ้างก็ ลอง add ไลน์เข้ามาใน Official Line อันนี้ได้ครับ
ค่ะก็สามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะหรือจะมาปรึกษากับอาจารย์ได้นะคะที่คลินิกโรคอ้วนนะคะที่อาคารกวหรือว่าอาคารกัลยาณิวัฒนานุสรณ์ค่ะชั้น1นะคะวันพฤหัสตอนช่วงเช้าค่ะ สำหรับสาระความรู้เรื่องผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักได้จริงหรอมีเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์จักรพันธ์วิทยาไพโรจน์อาจารย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ สำหรับรายการ Live กับหมอศรีนครินทร์สาระความรู้ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์หมดเวลาแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องอะไรนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเราจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนนะคะ รับชมทุกๆเดือนค่ะขอบคุณค่ะ